ก็เข้ามาถึงช่วงสุดท้ายนะคะสุดท้ายและท้ายสุด
สรุปแล้วมีกี่ช่วง
มันหลายช่วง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 หลินหุ้ยอะไรอย่างเงี้ยฉันจำไม่ได้ฉันลืมไปหมดละมันเบลอ
แล้วก็ยังมีช่วงนั้นด้วยนะ
ช่วงอะไร
ช่วงนั้นของเดือน
<laughs> เป็นประจำเลยเคยเป็นเหรอ
ก็เป็นนะ แต่พอมันสีมันแตกต่างกันของน้องนิกกี้น้องกี้เป็นสีอะไรครับ
สิบแรง
สีแดงเหรอ ของเขาเป็นสีเหลือง
อุ้ยน้ำเหลืองแล้วนั่นน่ะ <laughs> น่าเกลียดอ่ะ
อันนี้ก่อนวันนี้ก็หอมปากหอมคำหอม
บ้า หอมคอ
นะ ตั้งแต่มาถึงละนุกกี้
อืม ก็เดี๋ยวจะไม่หอมไง หอมมาก น่าเกลียดเนอะนุกกี้ทำอะไรน่าเกลียดน่าเกลียดน่าเกลียดจะบอกว่าก็พอหอมปากหอมคอละ ก็แบบเราก็ต้องมาจบกันที่รีฮอ zaratree หอมหอมอ่ะ
วลีฮาวันนี้นะครับ ก็เอ่อบางทีมันก็นึกไม่ออกนะ เพราะว่าแบบเราก็ดื่มมันแบบวันนี้มาปาร์ตี้ไงที่
เหรอ
Pullman เขาจัดให้อย่างแรง
อย่างแรงร้อนเลยนะ
จัดให้อย่างสาสม
<laughs> สาแก่ใจด้วย
นะครับ ก็คงจะต้องแบบอ่าฝากไว้เล็กๆว่า
เวอร์
เราก็ยังเห็นไหมดื่มมาก็ยังไม่ได้อะไรติดไม้ติดมือมาอยู่ดี
ไม่ได้ใครบอกว่าจะได้คือนุกกี้ไม่ได้หวังจะมาเอาที่นี่อยู่แล้ว
นึกว่าดีหวังครับ
อ๋อเหรอ
ชัดปะ
ชัด
ต้องซูมไหมคะ
ซูม
ซูมบอกว่า หวังแล้วได้ไหม
ไม่ได้
อืม
ก็ฟาว
ไม่เป็นไร
fail
สำหรับสุภาพบุรุษแล้วกันนะครับว่า คืนนี้ถึงแม้ไม่ได้ภรรยา แต่พรุ่งนี้มาเตรียมดูหน้าสามี
จ้ะ อ้าว
เขาได้เลย
สังงั้นน่ะ
อ้าวไม่ได้นี่มาหาภรรยาไม่ได้ก็พรุ่งนี้เตรียมตัวมาดูหน้าสามีเขาได้เลย
อ่ะ ไม่ได้ คิดมันจะมีพวกลักกระปิดลักกระเปิดลักกระเพศอยู่เยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
เอ๊ะ แล้วก็ปิดแล้วก็เปิดนี่เป็นโรคทางทางช่องปากนะ
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็เพศนี่มันคือโรคแบบไหนอะ
โรคทางทวารหนักอุ้ย
อุ้ย
<laughs> บ้าขอบคุณที่ชี้แนะใช่ป่ะ
น้องจ้าคันหู
ไม่ไหวแล้วเนี่ย
เจอน้องจู่คันฮะ
คันหู <laughs> ไม่แรงถ้ายังไงคุณผู้ชม
ไม่ครับ สามคัน
ถ้าเกิดตอนหลังเนี่ยคุณผู้ชมรู้สึกว่าพิธีกรชายของเราเนี่ยเริ่มพูดวลีไม่ค่อยหาอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะเนรเทศออกไปจากรายการก็ไม่ว่า
ส่งเข้ามาสิ ส่งเข้ามาเอออยากให้พูดอะไรบ้างที่แบบฮาฮา
ส่งเหรอ ไม่ใช่หรอกจะบอกว่าคือจริงๆแล้วอะช่วงเนี้ยมันเป็นช่วงที่แบบว่า
เป็นคนฮามาก ใครเปิดไฟ
<laughs> จริงๆแล้วช่วงนี้เป็นช่วงที่แบบว่าเราจะกลั่นกรองใช้ใช้สติปัญญามันตลิซึมอันน้อยนิดของเราเนี่ย เสนอคุณผู้ชม <laughs> ไอ้ น่า น่าเกลียดอะ <laughs> นั่นไงพุดดี้มันน่าเกลียดมากเลยจะบอกว่าก็ยังไงก็ร่วมกันนะคะร่วมกันส่งมาวลีฮาๆที่อยากให้พิธีกรผู้ชายครึ่งครึ่งผีครึ่งคนของเราอย่างนะ
พิธีกรชายฝ่ายหญิง
<laughs> พิธีกรชายฝ่ายหญิงพิธีกรหญิงฝ่ายชาย
แล้วก็พิธีกรหญิงฝ่ายหญิง ว้าอุ๊ย
บ้า
ถูกละ
ฉันก็เป็นผู้หญิงผู้หญิงแต่จะบอกว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะอย่าลืมติดตามดูพวกเราสองคนนะคะทุกวัน
ศุกร์อ่ามีป่ะ
ไม่มี
มีวันเสาร์มีวันจันทร์มีวันพุธ
ใช่ตอนนี้เราเป็นหนึ่งชั่วโมงแล้วนะอย่าเพิ่งเบื่อแล้วนะ
โอ้ ขยายอะไรเยอะแยะ
อุ้ยถ้าเกิดมาอีกสองวีคอีกถ้าถ้าให้เราทำอีกสักสองสามเทปนะขึ้นไปสามชั่วโมงอะ
ไม่รายการของเรามีเวลาครึ่งวันนะ
<laughs> ถามถามฉันบ้างไหมว่าฉันมีเวลาไหม
แต่เรียกว่า อืมนั่นน่ะสิ
นั่นน่ะสิก็คือบอกว่าติดตามพวกเราสองคนได้นะคะทุกวันเสาร์ตอนหกโมงครึ่งใช่ไหม
จนถึงใช่
วันจันทร์ตอนสามโมงครึ่งและวันพุธตอนสี่ทุ่มครึ่ง
วันพุธตอนสี่ทุ่มครึ่ง
มีอีกหนึ่งช่องทางที่สามารถติดต่อเราได้คือ
ให้ให้ให้เขาพูดไหมล่ะ
เออต้องพูด
เอออืมแล้วก็ไม่หันหน้าส่งมาล่ะก็อีกหนึ่งช่องทางนะครับก็คือช่องทางโซเชียลเน็ตเวิร์ก
Social Network
นะครับก็จะเป็น YouTube นะครับ
YouTube ค่ะ
ก็คือ C A R Z A R A T R E E นะครับ zaratree นะครับแล้วก็ Facebook Page ของเรานะครับ Z A R A T R E E เหมือนกันครับ
เช่นเดียวกัน
พิมพ์ไทยก็ได้นะ พิมพ์ไทยก็นี่พิมพ์ได้ใช่ไหมล่ะพิมพ์ไทย
<laughs> บ้าก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนไทยแต่ตอนนี้เราแบบว่ามีสอดแทรกในส่วนของ vocabulary ในส่วนของ
English for fun
English for fun for
ก็แบบคือหมายความว่าคือแบบเอามามาบอกกันนะเผื่อว่าจะแบบนำไปใช้ได้บ้างไม่ได้บ้าง
จริงๆแล้วมันเป็นมันเป็นประโยคสนทนาที่แบบว่าใช้ในชีวิตประจำวันจริงๆ
ง่ายๆอืม ง่ายๆใสๆเพราะเราเราจริงๆแล้วเราก็ไม่ได้เก่ง
เออเราก็ไม่ได้เก่งเราก็แบบ
อยากจะเล่าให้เล่าให้ฟัง
เออเราก็ดำน้ำมาถึงหนังหน้าว่าเราจะเป็นอินเตอร์อินเตอร์คือนุกกี้หน้าอินเตอร์นี่ก็แบบภูทรมากกาฬสินธุ์มากแต่ก็แบบก็สามารถอ่ะใช่ดูเหนียกสิ
อืม จริงเหรอ
ดูแก้มสิ ดูคางสิ กามนี่โอ้โหไม่ไหวแล้วอ่ะยันฮีช่วยหน่อยเถอะ
อืม
เอาไปเถอะ
ไม่ขอยืมหน่อยครึ่งหนึ่ง
ไม่ได้ยังไง คืนนี้ราตรีสวัสดิ์ค่ะคุณไนท์นอนหลับฝันดี นุกกี้กันไม่ไหวแล้วว่า